เอาง่ายๆ เธอคือน้องสาวคนหนึ่งที่รักพี่ชายมากๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูมาจากยูกิโอภาค จี เอ็กซ์ คนคนนั้นคือไซโอ มิซึจิครับผม ซึ่งไซโอทาคุมะรอก่อนนะครับศัตรูในของซีซั่นสองยังพอทำได้อยู่เรื่อยๆครับผมไซโอทาคุมะที่เป็น last boss ก็น่าจะมาท้ายๆของซีซั่นสองนี่แหละนะ วันนี้มาพูดถึงตัวน้องสาวกันก่อนครับ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่บทค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าน่าจดจำนะครับผม <laughs> สำหรับผมถือว่าเป็นตัวละครสาวสวยคนหนึ่งที่มีบทบาทมาให้เราเห็นกันในภาค จี เอ็กซ์ นี้นะครับ โดยเรื่องราวในของคลิปนี้จะมีแค่สาม chapter ไซโอมิซึจิเป็นใคร บทบาทการต่อสู้ของเธอเป็นอย่างไร และช่วงจบซีซั่นนั้นเธอเป็นอะไรยังไงบ้าง ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเข้าสู่ chapter แรกเลยนะครับ เป็นการว่าด้วยเรื่องของตัวตนของไซโอมิซึจินะ บอกก่อนนะครับว่าเขาปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยประมาณตอน เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยยังงงๆว่าเธอคือใคร อ่า พอจะรู้เบาะแสว่าเป็นน้องของไซโอทาคุมะที่กำลังก่อเรื่องวุ่นวายใน Duel Academia แห่งนี้นะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยตัวของมิซึจิถ้าพูดโดยองค์รวมนะ เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพี่ชายของเขาเลยครับ ตัวตนที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงปากร้ายๆนะครับ มีสี่จักรพรรดิให้คอยมารับใช้ตัวเอง แต่ว่าพอหมดประโยชน์ปุ๊บก็กำจัดทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยกันเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วเวลาที่ต่อสู้กับจูไดกับเอสอย่างเงี้ยก็จะแสดงความคมในการ duel ประมาณว่ามั่นใจว่าชนะสองคนนี้ได้ หรือก็คือสามารถที่จะเลือกสองคนนี้มาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของพี่ชายตัวเองได้ ซึ่งบทบาทตรงเนี้ยมันก็สื่อให้เห็นแล้วนะครับว่าตัวของมิซึจิกับพี่ชายเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่ตอนนี้มีปัญหาอยู่ แล้วก็จะมีเอสกับจูไดที่น่าจะเป็นกุญแจในการช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ มิซึจิกับพี่ชายของเขาอย่างไซโอทาคุมะนะครับตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่มีพลังประหลาดอย่างหนึ่งนะครับคือสามารถที่จะมองเห็นอนาคตของผู้คนได้ หรือก็คือเกิดมามีจิตสัมผัสอะไรประมาณนั้นนะนะโดยที่พวกเขาสองคนมีความสามารถนะครับแต่วันหนึ่งโชคชะตาก็ได้เปลี่ยนไปเมื่อไซโอทาคุมะได้ไปสัมผัสกับการ์ดใบหนึ่งครับผมซึ่งตามคำพูดของมิซึจิแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการ์ดฮีโร่ที่มีพลังแห่งความน่าสะพรึงกลัวสถิตอยู่นั่นเองครับแล้วการ์ดใบนั้นที่ไซโอได้สัมผัสเนี่ยมันทำให้ตัวของเขาถูกแสงอะไรบางอย่างครอบงำแล้วแสงนั้นมันก็คือแสงแห่งการทำลายนั่นเองครับโดยที่ว่าการ์ดใบนั้นอยู่ๆมันก็หายไปไหนไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวพี่ชายของเธอนั้นคือแสงแห่งการทำลายล้างสิ่งที่จะนำความวิบัติมาสู่โลกใบนี้ทำให้มิซึจิเนี่ยเขาต้องมีการเตรียมการวางแผนนะซึ่งบทบาทโดยองค์รวมผมพูดได้ตรงนี้เลยนะว่ามิซึจิเขาวางแผนได้แบบโคตรดีจนทำให้ผมคิดได้เลยว่าไอ้ความเย็นชาความปากร้ายที่เธอมีมาตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้มันก็คงอยู่ในส่วนหนึ่งของแผนการนะครับบุคลิกจริงๆแล้วเธอไม่ได้เป็นคนเลวร้ายขนาดนั้นซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมสัมผัสได้เลยว่าพอเรื่องราวทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วเขาก็จะมีความเป็นน้องสาวผู้รักพี่ชายแล้วก็มีความอ่อนโยนขึ้นมาทันทีนะครับและก่อนที่ไอ้หมูเก่งมันจะเพ้อไปกว่านี้นะครับก็คงต้องประกาศปิด chapter แล้วนะครับบทบาทของมิซึจิเนี่ยมันก็ปูมาแค่ประมาณนี้แหละนะครับก็คือมีการเล่าเรื่องราวพร้อมๆกับพี่ชายของเขาเนาะทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาพูดถึงบทบาทการต่อสู้อันเข้มข้นที่ได้ต่อสู้กับจูไดแล้วก็เอ็ดนะครับบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจนะครับมีปัจจัยหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบนะ ซึ่งการต่อสู้นี้มันจะเกิดขึ้นในตอนที่ เจ็ดสิบแปด กับ เจ็ดสิบเก้า ครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ว่าสี่จักรพรรดินั้นโดนเก็บไปหมดแล้วเนาะ และจูไดกับเอ็ดก็ได้รับคำเชิญให้มาต่อสู้ที่ไคบะแลนด์ โดยที่ว่าตอนนั้นมีโชกับเคนซันเป็นตัวประกันอยู่นั่นเองครับ และเป็นตัวประกันที่ไม่ธรรมดาซะด้วยนะครับ เป็นตัวประกันที่ถูกเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปให้กลายเป็นตัวมอนสเตอร์ใน Duel Monster ครับผม เออ ก็คือแบบอย่างโชก็จะมีความเป็นมอนสเตอร์เบครอยใช่ไหม ส่วนเคนซันก็จะกลายเป็นมอนสเตอร์ไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ซาดิสหรือเปล่านะครับ ผมมีความรู้สึกว่าไอ้สองคนเนี้ยพอกลายเป็นมอนสเตอร์ในแนว virtual อย่างนี้ มันมีความน่ารักอย่างมากเลยนะครับ ขนาดเคนซันมันยังบอกเลยว่าเป็นไดโนเสาร์แบบเนี้ยผมก็ชอบดีนะครับลูกพี่จูไดอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม จูไดกับเอสที่ได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้ที่ไคบาแลนด์ก็ได้เริ่มการต่อสู้กับมิซึจิครับ ตอนเปิดเข้าไปตอนแรกเนี่ยก็จะได้เห็นว่า field มันก็กลายเป็นเหมือนโลกไซเบอร์เนาะ และหลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็น battlefield ที่มิซึจินั้นจะต้องให้จูไดกับเอสมาต่อสู้ด้วยกันแบบ tag duel ครับ ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้มิซึจิได้ประกาศไว้ก่อนนะครับว่าเขาจะต่อสู้ในลักษณะที่จะคัดเลือกคนที่สามารถมาเปลี่ยนชะตาพี่ชายของตัวเองได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเอสเขาเข้าใจว่าคนที่โชคชะตาของไซโอเลือกเนี่ยมันคือตัวเอสนะครับ แต่ว่าตอนนี้การได้เจอกับจูไดทำให้โชคชะตาของเอสก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยครับ และฝั่งของมิซึจิที่เขาจะ tag duel กับจูไดกับเอสนะครับ อันนี้ผมชอบมาก ชวนเองเล่นเอง tag เองนะครับ ก็คือเอาร่างก๊อปปี้ของตัวเองอีกตัวหนึ่งอะมาเป็นคู่ tag duel แล้วมันไม่ใช่ร่างก๊อปปี้ที่เหมือนกับว่าเป็นจิตเดียวกันด้วยนะครับ ร่างก๊อปปี้ของมิซึจิเนี่ยระหว่าง duel เขาก็มีการพูดปรึกษากันมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ก็เหมือนจูไดกับเอสสื่อสารกันระหว่าง duel อะครับเออคือเหมือนเป็นพลังลี้ลับอย่างหนึ่งของมิซึจิหรือยังไงนี่นะครับซึ่งตัวของมิซึจินะครับผมรูปแบบการ duel มอนสเตอร์หลักๆ หรือกระทั่งการเวทมนต์กับดักนะมันจะมีองค์ประกอบเป็นกระจกเป็นหลักครับผมซึ่งมันจะมีกระจกจันทร์เต็มดวงที่เขามีการเตรียมการไว้ตั้งแต่แรกนะครับเวลาที่มอนสเตอร์ของเขาถูกทำลายไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยพระจันทร์จะค่อยๆถูกกิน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 ไป แล้วพอพระจันทร์มันเข้าสู่คืนเดือนดับปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถใช้ combo กับ S Monster ของเขาได้นั่นก็คือ Dark God นั่นเองครับซึ่งไอ้ช่วงที่พระจันทร์มันค่อยๆหายไปจูไดกับเอสเนี่ยก็ไม่ค่อยได้สังเกตอะไรมากมายนะครับมีแต่เอสที่สงสัยว่าตอนแรกไอ้พระจันทร์มันเต็มดวงอยู่แล้วมันค่อยๆหายไปเนาะมารู้อีกทีนึงพระจันทร์ก็เข้าสู่คืนเดือนดับไปแล้วเนาะแล้วตัวของมิซึจิก็สามารถอัญเชิญ Dark God ออกมาได้ ซึ่งระหว่างที่ duel นะครับบอกได้เลยว่าเอสเขาเป็นคนเหมือนตัวนำนะคือให้คำแนะนำจูไดทางอ้อมนะครับจูไดก็จะแบบว่าโอ้สมกับเป็นเอสเลยนะอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งตัวของโชกับเคนซันที่อยู่ในร่างของมอนสเตอร์เขาก็ดูการ duel นี้อยู่นะครับก็ยังยอมรับเลยนะว่าเอสฟีนิกเนี่ยเขามีการวางแผนที่รัดกุมมาก แล้วก็เตรียมการในการต่อสู้กับมอนสเตอร์ของมิซึจิได้เป็นอย่างดี แต่พอถึงคราวช่วงที่ Dark God มันออกมาครับ Dark God เป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี สามพัน เนาะแล้วกระจกจันทร์เต็มดวงนิรันดร์นั้นมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดเป็น Dark Token ขึ้นมา ซึ่ง Dark Token นั้นก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่มีคุณสมบัติเท่าๆกับ Dark God เลยครับผมเรียกออกมาทั้งหมด เก้า ตัว เท่ากับว่าตอนนี้บน field ของมิซึจิมีมอนสเตอร์พลังโจมตี สามพัน อยู่ สิบ ตัวครับผมบ้าบอคอแตกนะ ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้ แต่ความน่ากลัวก็อยู่ที่ว่าถ้า Dark God โจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งและสามารถทำลายไปได้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้รับความเสียหาย เจ็ดร้อย point เนาะซึ่งตัวนี้เหมือนจะเป็นช่องโหว่ให้จูไดกับเอสเนี่ยเตรียมการได้โดยไม่ส่งมอนสเตอร์ลงมาเนาะแต่ว่าตัวมิซึจิเนี่ยเขาก็มีการ์ดแกมบังคับที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องส่งมอนสเตอร์มาถ้าไม่ส่งมอนสเตอร์ลงมาจะต้องมีโทเค็นถูกอัญเชิญลงมาบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วถ้า Dark God โจมตี life point ก็จะหายไป เจ็ดร้อย เรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นถ้าจูไดกับเอส life point หายไปเรื่อยๆปุ๊บก็แพ้อยู่แล้วเนาะอ่าแต่ทีนี้นะครับมันจะมีช่วงที่ว่าเอสเขาเอา D Hero Dash Guy มาโจมตีชิมลางไปก่อนครับผมแล้วทีนี้มอนสเตอร์ตัวนี้มันมีความสามารถในการที่จะให้จูไดอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาได้ซึ่งเอสเนี่ยเขาก็ให้สัญญาณโดยไม่ได้พูดตรงๆนะครับแล้วโชคดีว่าฮาเนครีโบก็มาบอกจูไดด้วยว่า Dash Guy ของเอสเนี่ยกำลังจะบอกอะไรบางอย่างซึ่งพอจูไดเข้าใจปุ๊บก็เตรียมการสู่ชัยชนะกันเลยครับผมเรียก Neo Spacian Black Panther ออกมาซึ่ง Black Panther สามารถก๊อปความสามารถของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งได้ทำให้ตัวของจูไดเองสามารถใช้เอฟเฟกต์ของกระจกจันทร์เต็มดวงได้เรียกมอนสเตอร์ของตัวเองออกมาแล้วก็สังเวยอัญเชิญเนออสออกมาครับแล้วก็ให้ Black Panther กับ Neos ฟิวชั่นกันกลายเป็น Black Neos ซึ่ง Black Neos นี้บอกได้เลยว่าเป็นไพ่ตายที่ทำให้จูไดนั้นสามารถเอาชนะได้ด้วยการที่ทำให้เอฟเฟกต์ของ Dark God นั้นไร้ผลไปก่อนครับพอเอฟเฟกต์ไร้ผลไปเสร็จแล้ว Dark God ที่มันจะไม่ถูกทำลายในการต่อสู้ตอนนี้มันก็ถูกทำลายในการต่อสู้ได้แล้วโดยที่ว่าฝั่งของจูไดยังมี Dark Token ที่พลังโจมตีเท่ากับ Dark God อยู่ก็โจมตีเข้าไปพรวแล้วพอ Dark God ตายปุ๊บไอ้พวกโทเค็นทั้งหลายก็ถูกทำลายทั้งหมดเลยครับผมเท่ากับว่าตอนนี้บน field ของมิซึจิก็ว่างเปล่าแต่บน field ของจูไดมี Black Neos ที่โจมตีโดยตรงได้ก็โจมตีเข้าไปโบ๊ะจังหวะนั้นมิซึจิเหลือ life point แค่ สองพันหนึ่งร้อย แต่ว่าพลังโจมตีของ Black Neos มีตั้ง สองพันห้าร้อย ก็ทำให้สามารถเอาชนะการ duel นั้นมาได้ครับซึ่งพอชนะการ duel ได้แล้วนะครับเอ็ดเขาก็จะเริ่มมีมุมยอมรับเนาะระหว่างที่ดูจูได duel มาตลอดด้วยกันเนี้ยเขาก็จะเห็นว่าจูไดมีความหวังแล้วก็สนุกกับการ duel อยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็เชื่อมั่นในชัยชนะของตัวเองจังนะแล้วเขาก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าคนที่สามารถจะเปลี่ยนโชคชะตาของไซโอทาคุมะได้ก็คงจะเป็นจูไดนี่แหละนะแต่จูไดเองนะครับเขาก็บอกกับเอ็ดไปอีกนะว่าถ้าเกิดว่าการ duel นี้ไม่มีเอ็ดที่คอยอยู่เคียงข้างคอยต่อสู้กันแล้วก็มันก็คงจะไม่สามารถเอาชนะได้หรอกอ่าซึ่งอันนี้ก็คือเป็นคำพูดที่แบบจูไดก็ยอมรับในตัวของเอ็ดด้วยนะครับเมื่อสามารถเอาชนะได้แล้วมิซึจิเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าทั้งสองคนนี้ยังมีความสามารถมีโอกาสพอที่จะทำให้ชะตากรรมของพี่ชายนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับพร้อมกับมิซึจิได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำเพื่อที่จะคัดเลือกคนที่จะไปเปลี่ยนแปลงชะตาของตัวเองได้นะครับพอเล่าอย่างนี้ไปแล้วทั้งเอ็ดทั้งจูไดก็เตรียมการและว่าจะต้องไปจัดการสิ่งที่สิงอยู่ในร่างของพี่ชายและทำให้พี่ชายผู้อ่อนโยนของมิซึจิกลับมาได้นั่นเองครับแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เตรียมการออกจากโลก virtual อันนั้นนะครับกลับเข้าสู่พื้นที่ของไคบะแลนด์เนาะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนถูกจับเข้ามาไว้ในแคปซูลครับแต่ตัวของมิซึจิเขาบอกกับจูไดกับเอ็ดว่าตอนนี้ฉันจะขอเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นโปรแกรมที่สถิตอยู่ในโลกไซเบอร์นี้ไปก่อนก็แล้วกันยังไม่ขอออกไปพร้อมกับพวกเธอนะซึ่งวิธีการนี้เชื่อว่าจะเป็นวิธีการที่ช่วยพี่ชายได้ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่เฉลยครับแต่มันมาเฉลยอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือในช่วงตอนจบของซีซั่นสองนี่เลยเนาะนั่นก็คือตอนที่หนึ่งร้อยสี่ขณะที่จูไดกับไซโอ กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับที่จริงต้องใช้คำว่าเป็นไซโอที่ถูกแสงแห่งการทำลายล้างสิงร่างนะระหว่างการต่อสู้นั้นนะครับจูไดก็ตึงมือมากๆแต่ทีนี้นะครับไอแสงทำลายล้างที่ว่ามันดันมีอุปกรณ์ที่จะทำลายโลกใบนี้นั่นก็คือดาวเทียมที่มีชื่อว่าโซล่านั่นเองครับดาวเทียมนี้เนี่ยมันจะยิงลำแสงออกมาทำลายโลกซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆและระหว่างการ duel ตรงนี้นะครับจูไดเองก็จะมีความกดดันประมาณนึงว่าเอ้ากูต่อสู้อยู่แล้วกูจะเอาเวลาที่ไหนไปหยุดดาวเทียมใช่ไหมอ่าซึ่งระหว่างนั้นนะครับมอนสเตอร์ของจูไดก็จะมีการไปคุยกับเคนซันนะครับไปมีการเตรียมตัวกันว่าจะขึ้นไปทำลายดาวเทียมข้างบนกันนะอ่าซึ่งเป็นไปได้เหมือนกันนะครับตอนนั้นก็คือจะมีแบบโกรเนออสใช่ไหมที่พุ่งขึ้นไปพร้อมกับเคนซันที่เป็นไดโนเสาร์แล้วซึ่งตอนแรกเนี่ยไซโอเขาก็ไม่กลัวว่าดาวเทียมของเขาจะถูกทำลายแต่ว่าตอนนั้นแหละครับผมนางเอกตัวจริงของซีซั่นนี้ก็มานะครับนั่นคือมิซึจิเขาปรากฏตัวขึ้นมาเขาบอกว่าที่เขาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นข้อมูลดิจิตอลเอาไว้เนี่ยก็เพื่อการนี้แหละคือตัวเองจะได้แทรกแซงมายังโปรแกรมของดาวเทียมแล้วก็ให้ดาวเทียมมาหยุดการทำงานแล้วพอหยุดการทำงานเสร็จปุ๊บคนที่ร่วมมือตอนนั้นจะได้ทำลายดาวเทียมนี้ลงไปได้ซึ่งตอนนั้นก็คือจะเป็นเนออสกับเคนซันที่เป็นไดโนเสาร์เนาะก็โจมตีดาวเทียมดาวเทียมถูกทำลายไปปุ๊บการ duel ของจูไดกับไซโอกลับมาจูไดก็สามารถปิดเกมเอาชนะไซโอมาจนได้ครับซึ่งเมื่อเรื่องราวทั้งหมดมันเคลียร์แล้วนะครับตัวไซโอทาคุมะก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะเขาก็คิดในใจว่าน้องสาวของฉันทำเพื่อฉันขนาดนี้เลยและฉันเชื่อมั่นว่าน้องสาวของฉันกับฉันจะต้องได้เจอกันอีกเป็นแน่แท้ซึ่งร่างของมิซึจินะครับเท่าที่มีการพูดคุยกันตอนที่สู้กับเอ็ดกับจูไดเนาะเหมือนร่างกายของเธอเนี่ยอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งของไคบะแลนด์นั่นแหละครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าตอนท้ายเขาก็กลับมาครับผมไซโอมิซึจินั่งเฮลิคอปเตอร์ของไคบะคอร์ปอเรชั่นกลับมาหาพี่ชายของตัวเองเนาะแล้วทีนี้ก็เป็น happy ending ของพี่น้องคู่นี้ไปเรียกว่าคุณเธอมีการพลิกผันบทบาทที่ค่อนข้างดีนะครับผมจากสาวปากร้ายมาเป็นน้องสาวผู้แสนดีของพี่ชายไซโอทาคุมะนี้นี่เองครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้ก็ต้องขอปิดตรงนี้นะครับไม่งั้นมันจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของฝั่งไซโอทาคุมะมากเกินไปเดี๋ยวไอคลิปของตัวพี่ชายจะไม่มีอะไรเล่านะครับผมก็ขอปิดเรื่องราวของมิซึจิลงตรงนี้กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงกับแม่สาวคนนี้นะซึ่งผมมองว่าคุณเธอรูปลักษณ์ภายนอกเป็นเอกลักษณ์นะครับใส่ชุดมิโกะอย่างนี้เนาะหน้าตาก็มีความสะสวยเลยทีเดียวเชียวครับคิดว่าเป็นตัวละครหญิงคนหนึ่งที่บทบาทน่าจะน้อยแต่ก็มีคนชอบไม่น้อยแน่นอนครับผมอ่ะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับคุณเธอเนาะชอบหน้าตาชอบบทบาทชอบความเก่งชอบนิสัยชอบอะไรอย่าลืมมาบอกหมูเก่งกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ